สวัสดีทุกคนที่นี่ Bát Tràng ฮานอยเวียดนามนะ เป็นหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาเซรามิก วันนี้เราจะไปดูกันว่า โบนัสกับบีเจจะไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ไปเดินดูหมู่บ้านกันไปกัน โอเค มา อันนี้คือทางเข้าด้านหน้าข้างในตลาดนะ ด้านหน้าเขาจะมีของขาย แบบนี้ อันนี้ด้านหน้าเป็นตลาดจุดศูนย์รวม จุดศูนย์รวมของบัตจ่างที่แบบว่าเอามาขายแล้วมาเดินตลาดตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปเดินในซอยที่เป็นบ้านๆคนก็ได้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง มีหลายๆร้านเป็นเหมือนตลาดศูนย์รวมตรงนี้นะ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะคึกคักหน่อย ในข้างในนี้ เครื่องปั้นดินเผาเซรามิก ในแต่ละซอยจะมีอยู่หลายซอยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเรื่อยๆว่าจะเป็นไงบ้างนี่ เอ้ยดูเหมือนเขาจะมีราคาติดไว้ด้วย อ๋อรหัสรหัสสินค้า เข้าไปดูกัน อันนี้ร้านนี้นะ เป็นพวกแบบ นี่นะ อันนี้แบบปิดหูปิดตาตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะ นี่ อันนี้กวนอูเทพเจ้า นี่งานปั้นแบบนี้นะ เราต้องถามราคาต่อรอง นี่ตรงนี้เลยแจกแจกกัน พัดจาง นี่ นี่ฝั่งนี้เป็นลานจอดรถ ชั้นบนจะเป็นร้านกาแฟนะ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟ อีกฝั่งนี้ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่จอดรถ ก็จะมีที่ขายของที่อะไรอย่างนี้เหมือนกันที่ปั้นมันมีเหมือนมีตลาดอยู่สองฝั่งนะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งจอดรถตรงนี้ได้เลยรถยนต์แต่เราจอดตรงนู้น แล้วด้านในก็จะมีแบบให้เด็กไปปั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาในซอยนี้กันเข้ามาด้านในตลาดฝั่งนี้นะ ด้านนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งงานปั้นเซรามิก สวยนะงานเขา เข้ามาข้างในก็เป็นอังคาไม่มีแอร์นะแบบมีหลังคาอะไรอย่างเงี้ย มาเดินดูได้ นี่งานปั้นงานอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้น่ารักจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งหมวกเวียดนามพวงกุญแจนะ มาเลือกดูได้เลย นี่เป็นงานปั้นแบบนี้ ก็มีหลายร้านนะร้านนี้ก็มี ไป มาร้านนี้ก็ได้ค่ะคนน้อยดี นี่เข้าไปดูข้างในกัน นี่ อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนั่งลงเลย อ่าเดี๋ยวเขาจะสอนนะวันนี้โบนัสบีเจบีเจดูนะไม่ไม่เขาจะพาทำอะไรบ้างดูคุณลุง
ไม่ต้องกลัว
อ่า คุณลุงพาอ่า
ทำแล้วอย่าไปขยี้ตานะ ดูดูเจทำ
นี่นะว่าทำอะไรบ้าง
หมุน
อ่า
อ่าจุ่มน้ำ หมุน อ่าหมุนเร็วๆเห็นไหมวันนั้นดู
อ่าอ๋อเราต้องใช้มือหมุนเหรอ
ใช่ นี่หมุนอย่างนี้
ขึ้นรูปแล้วขึ้นรูปแล้วเออเดี๋ยวเขาทำให้ดูแล้วเป็นยังไงอ่ะ
เจงงอยู่เลย
เขาปั้นหม้อดินเอาบีเจดูนะว่าทำยังไงนะ นะ โอ้ โอ้ทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วย งอได้ด้วย อ่า โบนัสบีเจบีเจเป็นรูปอะไรรูปหัวใจแล้ว อ่าหมุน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  เออได้จานแล้ว อ่าพี่วนัทพี่วนัทเออจานแบน ทำมือแบนแบน
เดี๋ยวที่มือเปื้อน
เราต้องมีผู้ช่วยแล้ว เออ
ให้เขาทำ
จับจับจับคุณลุงเขาสอนลูก จับจับจับนี่ทำเอง
Nhẹ thôi, nhẹ thôi.
อ่า
เบาๆ
เบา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  คุณลุงเขาบอกให้จับเบาๆ
ไม่ต้องบีบแรง
เออ
ทำไหมเหมือนไหมบีบอย่างนี้เท แต่เบาๆ
อืม
บีบเบาๆ ทำนี้เทบีบอย่างนี้เออ
นี่แล้วมันจะขึ้นดอก
เบาๆทำทำเขาทำทำเขา
โบนัสตั้งใจดูนะนี่ มันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่ามันยากมากเลยนะ
อืมเขาทำ
อืม เนี่ยเราต้องมาปาดปาดขอบอีกตรงนี้อีกนะ อ๋อ ยากนะเนี่ย
ชอบเพื่อนแล้วมันจะ เอ้ยอย่าทำแน่นเขาเอ้ย
ต้องแต่งขอบ
โอ้ย
เมื่อกี้เราเลือกแบบที่เอากลับบ้านได้เลยนะ ไม่ มันจะไม่เคลือบ เดี๋ยวบอกให้เขาช่วยทำแล้วเดี๋ยวเราไประบายสีนี่ตัดด้วยไม้
ใช้เครื่องมือแล้ว
เอ่อได้อันนึงเดี๋ยวเราทำเองนี่
เอากลับไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราทำเองมันกินไม่ได้
ต้องใช้
ต้องให้เขาทำให้
แล้วก็หมุน เอ้ยเอาหมุนคนละทางด้วยอ่ะพ่อ หมุนสองฝั่งเลยอ่ะ
ทำลายไง
เออทำลายนี่
โอ
แล้วก็เอาฟองน้ำอ่ะโบนัสจับมือนะ
้
จับมือนะ
ทำมืออย่างนั้น
อ่าทำนิ้วทำนิ้วแบบนั้นทำนิ้วแบบที่เขาบอกนะ เห็นไหมทำนี้เออ
เออ
อ่าทำนิ้วให้มันบักเป็นรูปโค้ง นี่พี่โบนัส
นิ้วโบนัสนะ
ทำเออ นี่นิ้วหนูเลยนะเนี่ย เออ เออ
พี่เจ
<laughs> เย
โอ้พี่เจจุ่มน้ำอยู่แล้ว
้
ทำเหมือนเขาอันหนึ่ง
อ่า โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องเอาให้หนูปั้นเล่นไง
Chị ơi, chơi tiếp.
เจ้ยโอเคเจ้ยเตี้ยมกับเมื่อ
เจเจี๊ยบ เล่นต่อ
เย
À, mười, mười hoặc mười lăm phút thì phải
้
วางวางเจอเจอ
ăn.
อ๋อ
เขาบอกว่าอันนี้ให้โบนัสทำเล่นได้อีกอันนึง อันนั้นเดี๋ยวเขาเอาจะไปทำให้แห้งประมาณสิบสิบห้านาทีแล้วเอาไประบายสีแล้วเอากลับบ้านได้เลยนะ
รูปอะไรแล้วนะ
เอ่อคิดว่าทำเองคงไม่ไม่ไม่สำเร็จหรอก เอ่อส่วนของน้องบีเจนะ เป็นไงบ้างคะน้องบีเจ ฮะ คิดว่าน่าจะเป็นรูปอะไรดี อ่าพี่โบนัสไหนดูสิ เออ เออ
ตามคน
แม่จุ๋มเลือกแล้วนะ เอาเป็นทรงแจกันนะ เราต้องให้เจ้าของร้านเขาทำให้นะ ไม่งั้นไม่น่าจะสำเร็จที่จะได้เอากลับบ้านอ่ะ ส่วนอันที่เล่นคืออันที่เล่น อ๋อ ดูการขึ้นรูปนะ
โอ้ของมีเจสวยไหม
ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่แล้วนี่แล้วเขาปั้นนี้ละ โอ้วิเจบนนั้นมาดูเนี่ย Amazing มากเลยแล้วก็
โอ้คมแล้ว
ปั่นเนี่ย แล้ว ก็ต้องตัดเป็นแจกัน
Vâng ạ.
อ่า ดูดู
เปิ้ลต้องนั่งแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ยากเหมือนกันนะรายละเอียด ขนาดแบบว่า
แม่เลือกรูปยาก
ต้องหมุน ต้องหมุนน่ะ อ่า
เจได้ไหม เจได้รูปอะไร
อ่า บีเจ นี่ของบีเจนะครับแจกันเนี่ย เห็นนะ
สวยไหม
โอ้ มีการปัดขอบด้วย
มันเรียบ
เออ ปัดขอบให้เรียบด้วย เออ เออ ว้าว
พ่อดูของหนูก่อน
แม่ลูกอะไร
ดมมันนะ
โอ้ อืมเขาปั้นใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาตัดขอบ อืมนี่
พ่อดูสิ
สวยดี
อะไรเงี้ย
โอเค เรียบร้อยของบีเจเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเขาไปตากให้นะครับ เย
โอ้สวย้เลยของพี่เจ
เดี๋ยวบีเจอันนี้คือของเล่นใช่ไหม
แล้วนี่อะไรเนี่ยอ่ะ
เมื่อกี้ของที่จะกลับบ้านใช่ไหมอ่ะดูซิจะได้อะไรเนี่ย
นี่อะไร
ฮะ ดินของเขาเนี่ย มาดูใกล้ๆนี่มันคือดินเหนียวนะ เนื้อละเอียดมาก เนื้อเนียนแบบมากๆเลยอ่ะ เออ ดูแล้วแบบ
ไกโอ
นี่เด็กๆนักเรียนมาได้นะ โบนัสเขาเคยมาทัศนศึกษากับโรงเรียน นี่ก็จะมีเสร็จแล้วก็ระบายสีได้เนี่ยมีโต๊ะนั่งระบายสี มีตุ๊กตา นี่เมื่อกี้เขาไปเอาเข้าตู้อบแล้วนี่เขามาเผาไฟให้แล้วนะ นี่เผา แก๊สเผาให้มันแห้ง ขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออก่อนที่จะไปทาสี เสร็จจากเครื่องปั้นดินเผาแล้วจริงๆจะต้องมาทั้งวันแล้วนะ เดินตามหมู่บ้านตามซอยนี่เรามาบ่ายแล้ว สวยมากเลยอะ
แต่เดี๋ยวเราไปอีออนอีก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู museum นะ museum
แล้วก็ไปอีออน
เอ่ออุ้ยร้านนี้ขอเข้าไปถ่ายหน่อยสวยมากเลย นี้หนึ่งสิบเพหมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่อะนะสิบบาทเหรอ หมื่นหนึ่งไม่ถึงสิบห้าสิบกว่าบาทนี่ร้านนี้ข้างในเนี่ย เยอะเลยแก้วเกิลอะไรอย่างนี้นะ
แม่ดูมีปลาด้วย
แปดสิบเคเป็นกระถางต้นไม้แจกันเล็กๆน้อยๆได้ ร้านนี้ใหญ่มากแล้วก็สูงมากพี่พนัสลองยืนสิ
ใส่ดอกไม้อะไรได้
โอ้โหหันหน้ามาสิ โอ้โหหันหน้า
อันนี้มันเอาไว้ประดับ
ไว้ประดับเหรอ
ใส่
โอ้โหร้านแบบ โอ้ใหญ่มากใหญ่โตมากๆเลยอะ
โอ้แพงเกิน
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจราคานะไม่กล้าถามเลยอะน่าจะแพงมากอะเห็นจากข้างนอกแล้วสวยมาก
ร้านถุงเท้าก็ต้อง
เออแค่เดินผ่านนะ นี่อันนี้อันนี้ก็โอ้โห สีแดง ร้านเยอะมากๆเลยอ่ะ
เออ เออ
โอ้ นี่เราเดินจากตลาดกลับละ
นี่หนูทำอันนี้มา
ไหนได้อะไร มอมเลยใช่ไหมสนุกไหม